สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะทดลองใช้คัตเตอร์ที่มีความพิเศษมากๆนะครับ พิเศษแบบที่ว่าผมไม่เคยใช้มาก่อน วันนี้ผมจะเอาคัตเตอร์ที่มีคาร์ไบด์อยู่ตรงคมมีดเนี่ยมาทดลองใช้งาน คัตเตอร์ที่เราใช้ทั่วไปเนี่ยมันเป็น เริ่มที่ขนาดเล็กแบบนี้เรียกว่าเป็นคัตเตอร์ขนาด เก้ามิลลิเมตรนะครับ ก็คือเราวัดที่ ความกว้างของใบนะครับ แต่ว่ามันอาจจะใช้งานหนักๆไม่ได้นะครับ เขาจึงทำเป็นแบบที่มีความใหญ่กว่า สอง เท่าที่เรียกว่าเป็นแบบ สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ ซึ่งก็เป็นแบบนี้ ส่วนอันนี้นะครับที่พิเศษสุดก็คือมันเป็นใบที่มีความกว้างถึง ยี่สิบห้า มิลลิเมตร จะเห็นว่าตรงนี้มีรอยเป็น ดำๆนะครับ ก็คือเกิดจากการเชื่อมติดของ วัสดุที่เรียกว่าคาร์ไบด์นะครับ มาติดกับใบมีดนะครับ คาร์ไบด์เนี่ยมันเป็นส่วนผสม ของโลหะหลายชนิดนะครับ โดยทั่วไปก็จะมีทังสเตนกับคาร์บอนนะครับ ทังสเตนเนี่ยจะทนความร้อนได้สูง แต่คาร์บอนมีความแข็ง เมื่อรวมกันก็เป็นวัสดุพิเศษที่ใช้ในเครื่องมือช่างหลายอย่างนะ อย่างเช่นดอกสว่านเจาะปูน จะเห็นว่าตรงปลายนี่มีการ เอาคาร์ไบด์มาติดเชื่อมติดไว้ตรงปลาย แล้วถ้าคาร์ไบด์มาติดอยู่กับคมของใบคัตเตอร์ มันจะทำให้คมมากหรือเปล่า มันจะทำให้ทนทานแค่ไหน เดี๋ยวผม จะนำไปทดลองทดสอบใช้งานครับ ตัว โครงนะครับ หรือว่าตัว body นะครับ ก็จะมีเป็นสแตนเลส ด้านหน้านี้บีบให้แคบ เพื่อเหตุผลในการบังคับมีดไม่ให้หลวมคลอนนะครับ มี วัสดุนั้นเป็นพลาสติก แล้วก็ยาง สีดำนี้เป็นยางนะครับ มีขนาดใหญ่แน่นหนาที่กำได้ ได้ถนัดมือนะครับ ส่วนนี้เป็นตัวประคองใบนะครับ ซึ่งมันจะ ต่อด้วย ประกอบด้วยกันแบบนี้ แต่ว่าที่พิเศษก็คือ มันมีแม่เหล็กนี่ แม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ แม่เหล็กขาวๆนี่แหละจะเป็นตัวดูดใบให้ติดกันได้ง่าย แล้วก็ ทำให้ไม่เกิดการลื่น เวลาเรา คลายล็อกใบจะไม่ลื่นหลุดมานะครับ มันช่วยเรื่อง safety แล้วก็ทำให้เกิดความสะดวกในการถอดประกอบใบด้วยครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นครับเป็นสปริงที่มาเกี่ยวกันอยู่ตรงนี้นะครับ พอหมุนมันจะดังกิ๊กกิ๊กกิ๊ก ป้องกันให้ป้องกันการคลายออกมาเองนะครับ แล้วก็ ตัวปิดท้ายแล้วก็เป็นตัวหักใบก็คือร่องตรงนี้นะครับ ผมจะทดสอบดูนะครับว่าใบคาร์ไบด์เนี่ยมันจะคมสักแค่ไหน นี่คือสายไฟนะครับ ผมจะทำการตัดสายไฟ โอ้โห ตัดสายไฟนะครับ นี่ นี่ ตัดอีก โอ้ นี่ มะอึก เดี๋ยวเอาไปตำน้ำพริกได้เลย ฝากไว้ตรงนี้ก่อน คมมากครับ จะทดสอบตัด กล้วยนะครับ จริงอยู่เราคงไม่ได้ใช้ใบคัตเตอร์มาตัดกล้วยหรอกในความเป็นจริงแต่ว่านี่เป็นการทดสอบครับ โอ้คมกริบ ได้กล้วยไว้กินแล้ววันนี้ ตัดพวกไม้พวกอะไรไปเยอะแล้วทีนี้ก็มาตัดพวกที่เป็น พลาสติกหรือเป็นท่อน้ำท่อยางดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่าครับ อันนี้เป็นท่อ พี อี นะครับเป็นท่อน้ำ หลังจากตัด อะไรไปหลายอย่างแล้วนะครับเข้าใจว่าความทื่อก็คงมีขึ้นมาบ้างแล้วแต่ว่าผมจะปิดท้ายด้วยการนำไปตัดกระดาษนะครับว่า ใบคัตเตอร์คาร์ไบด์ที่ผ่านการตัดอะไรมาหลายอย่างแล้วเนี่ย ยังจะคม แบบที่ตัดกระดาษได้หรือเปล่า ก็ถือว่ายังคมอยู่นะครับ คมพอที่จะตัดกระดาษได้ขาด ยังคงรักษาความคมได้อยู่ แต่ว่าเห็นร่องรอยของการสึกหรอตรงตรงปลายนะครับ ว่ามันมี การหักบิ่นไปบ้างนะครับ แต่ว่าความคมก็ยังใช้ได้อยู่ ด้วยต้นทุนของคาร์ไบด์ที่ทำให้คัตเตอร์มีราคาแพง คำถามคือ มันคุ้มหรือเปล่านะครับ ที่จะมีไว้ใช้งาน ถ้าท่านใช้คัตเตอร์เพียงแค่มีไว้ติดบ้านเปิดกล่องพัสดุไปรษณีย์ซื้อของออนไลน์ หรือว่า ตัด กระดาษตัดพลาสติก ตัดของที่นานๆใช้ที ก็ใช้คัตเตอร์ธรรมดาทั่วไปนะครับ เพราะว่าราคามันถูกกว่ามาก แต่ถ้างานของท่านเป็นงานลักษณะมืออาชีพ เช่น อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม เวลาเป็นเรื่องสำคัญ เกิดว่าใช้งานอยู่แล้วก็คัตเตอร์ใบหักขึ้นมา หรือไม่คมเนี่ยมันก็เสียจังหวะนะครับทำให้คุณภาพของงาน หรือว่าความรับผิดชอบของเรามีปัญหาไปด้วย ก็ต้องซื้อของที่มีคุณภาพสูงนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมสมชาย ดี ไอ วาย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามสมชาย ดี ไอ วาย ให้ครบทุกช่องทางนะครับ